เดี๋ยวเขาแถลงเดี๋ยวพี่ลงมา
อ๋อเปล่าจ้ะเปิดไป สวัสดีจ้า
เป็นไง ไม่ได้จากกันสักทีสวนกันไปสวนกันมา
ใช่ ถ่ายก่อนนะ
ได้เชิญค่ะ
ครับ เรียนผู้บังคับบัญชาและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้เป็นการแถลงข่าวของตำรวจสอบสวนกลาง CIB โดยกองบังคับการปราบปราม เป็นการแถลงข่าวเปิดปฏิบัติการชัตดาวน์เหมืองขุดบิตคอยน์ ดัดแปลงมิเตอร์ลักกระแสไฟฟ้านะครับทำรัฐเสียหายกว่า 10 ล้านบาทครับ นำการแถลงข่าวโดยพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้บังคับการปราบปราม นายอุดมศักดิ์เต็มวง รองผู้ว่าการสายงานปฏิบัติการระบบไฟฟ้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นายปานทองทินสถิต ผู้ช่วยผู้ว่าการปฏิบัติการระบบไฟฟ้า ปฏิบัติการโครงข่ายระบบไฟฟ้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ประธานคณะการทำงานกำกับดูแลตรวจสอบ และป้องกันการละเมิดการใช้ไฟฟ้าจากเหมืองขุดบิตคอยน์นะครับ ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านนะครับ รับชม teaser ผลการปฏิบัติการในครั้งนี้ครับ ขออนุญาตเชิญชมครับ
2.9 ล้าน
ครับขออนุญาตเรียนเชิญพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์พูดถึงจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติการในครั้งนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับ เป็นพี่น้องสื่อมวลชน และผู้รับชมทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้นะครับทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามนะครับมีข่าวที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้กับ พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนทางบ้านได้รับทราบนะครับ เกี่ยวกับการเปิดปฏิบัติการนะครับ ทำลายล้างนะครับเหมืองขุดบิตคอยน์นะครับซึ่งทำให้รัฐมีความเสียหายมูลค่ากว่า10ล้านบาทนะครับสำหรับคดีนี้ก็สืบเนื่องจากเมื่อช่วงเดือนกันยายน นะครับ2567ที่ผ่านมานะครับ ทางเจ้าที่ตำรวจ กองกำกับการ5กองบังคับการปราบปราม ได้รับแจ้งเบาะแสนะครับจากพลเมืองดี นะครับว่ามีบ้านหลังหนึ่งนะครับในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะครับ มีพฤติกรรมที่ ต้องสงสัย นะครับน่าเชื่อว่าอาจจะเป็น ที่ ตั้งของซิมบ็อกนะครับที่ใช้ในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆนะครับ ทางเจ้าที่ของเราก็ได้ทำการ นะครับสืบสวนนะครับ จนทราบ ตัวผู้เช่าบ้านหลังดังกล่าวนะครับ พบว่า บุคคลดังกล่าวนะครับ มีเงินหมุนเวียนอยู่ในบัญชีนะครับในห้วงตั้งแต่เดือนมกราคม66ถึงกันยา67นะครับมีเงินหมุนเวียนในบัญชีกว่า40ล้านบาท ทำให้น่าเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดกฎหมายนะครับ นอกจากนี้นะครับจากการตรวจสอบยังพบว่าบุคคลดังกล่าวนะครับ มีการขอใช้ไฟใช้น้ำ นะครับในบ้านอื่นๆอีกนะครับรวมทั้งสิ้น9หลัง นะครับก็คือมีบ้านของตัวเองเป็นชื่อตัวเอง2หลังแล้วก็เป็นบ้านเช่าอีก7หลัง นะครับ ทางเจ้าที่ตำรวจก็เลยได้ขออนุมัติ นะครับศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับในการตรวจค้นบ้านดังกล่าวนะครับโดยมีการเปิดปฏิบัติการตรวจค้น9จุดเมื่อวันที่7พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ผลการตรวจค้นพบเครื่องขุดบิตคอยน์นะครับซึ่งอยู่ทางด้านขวามือของทุกท่านนะครับอยู่ในบ้านทุกหลัง นะครับซึ่งมีการดัดแปลงบริเวณชั้น2ชั้น3นะครับในการติดตั้งเครื่องขุดบิตคอยน์นะครับกำลังทำงานอยู่ นะครับ จึงได้มีการตรวจยึดนะครับมีทั้งหมด111เครื่องนะครับตรวจยึด นะครับแล้วก็มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับ นะครับผู้ต้องหาจำนวน2คนนะครับคือนายณัฐพงศ์นะครับ อายุ30ปีกับนายอาทิตย์นะครับอายุ30ปีนะครับ การลักทรัพย์ในเวลากลางคืน นะครับ ซึ่งมีอัตราโทษจำคุก 1-7 ปีนะครับ หรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 140,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครับ ก็สื่อมวลชนมีอะไรสักถามเรียนเชิญครับ
เรียนสอบถามกับท่านว่าเครื่องบิตคอยน์เนี่ยในประเทศไทยถูกกฎหมายหรือยังครับท่านหรือว่า มันยังไงครับท่านเราต้องมีใบอนุญาตยังไงไหมครับท่าน
ในประเด็นนี้เดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบกัน แต่ในส่วนของผู้ต้องหารายนี้เนี่ยเท่าที่เราทราบนะครับเป็นลักษณะของการซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ลักษณะมือสอง นะครับเพราะว่ามือหนึ่งเนี่ยปกติก็ไม่คุ้มค่า ในการ ก็ใช้วิธีการซื้อเครื่องมือสองแล้วก็ ระบบกันเองนะครับ
มีประเด็นคำถามเพิ่มเติมไหมครับ สำหรับเคสนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญทางท่านตัวแทนจากการไฟฟ้าครับ
ครับสวัสดีครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมในนามของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง กองบัญชาการสอบสวนกลางโดยเฉพาะ กองกำกับ การกองปราบปรามนี่นะครับที่ช่วยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเรานะครับ เพราะว่าเหมืองขุดบิตคอยน์เนี่ยทำความเสียหายให้กับประเทศชาตินะครับและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจำนวนมากนะครับ ก็เราก็ได้รับความร่วมมือจากกองบังคับการกองปราบปรามเนี่ยนะครับที่ดำเนินคดีถ้าเกิดเราทำโดยลำพังเนี่ยก็ไม่สามารถดำเนินการได้นะครับ ในกรณีนี้นะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะก็อยากจะเตือนนะครับผู้ที่ให้เช่าบ้านแล้วก็ขุดเหมืองบิตคอยน์นี้นะครับท่านก็อาจจะมีความผิดด้วยนะครับทั้งอาญาแล้วก็ทางแพ่งที่เราจะต้องเรียกค่าเสียหายนะครับก็มีค่าปรับก็ค่อนข้างสูงนะครับในกรณีนี้ในเคสนี้ก็ประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับ ก็อยากจะฝากเตือนนะครับผู้ ประกอบการเช่าบ้านเนี่ยนะครับก็คือช่วย ตรวจสอบด้วยนะครับว่าที่เขามาเช่าบ้านท่านเนี่ย เช่าเพื่อเป็นการอยู่อาศัยหรือ ทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายโดยเฉพาะขุดเหมืองบิตคอยน์นี่นะครับถ้าเกิดท่านทราบท่านก็สามารถแจ้งที่การไฟฟ้าได้นะครับที่ PA Contact Center 11 ท่านอาจจะ กองปราบปรามได้นะครับก็การไฟฟ้าส่วนภาคก็จะฝาก ท่านไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ พี่ๆสื่อมวลชนมีประเด็นคำถามเคสนี้เพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีลำดับต่อไปขอเชิญพี่ๆสื่อมวลชนสอบถามประเด็นการจับกลุ่มเคสอื่นได้ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับก็ตามที่ผู้สื่อข่าวได้สอบถามนะครับก็อยากเรียนชี้แจงให้ทราบว่า ตามที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับเกี่ยวกับพฤติการเกี่ยวเงิน39ล้านนะครับซึ่งข่าวก็ออกมาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วนะครับในส่วนของเจ้าที่ตำรวจเราก็ ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับได้ทำการ สืบสวน เมื่อมีพยานหลักฐานตามสมควรนะครับเมื่อวานนี้เราก็ได้ทำการขออนุมัติศาล อาญานะครับในการออกหมายจับ นะครับผู้ต้องหาจำนวน2คนนะครับคือ นะครับ ในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงนะครับ ร่วมกันนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนะครับแล้วก็ร่วมกันฟอกเงิน นะครับแล้วเมื่อเช้า โมงเช้านะครับทางเจ้าที่ตำรวจเราก็ได้ นำหมายค้นเข้าทำ จับกุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองได้ ครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนครับ
นอกจากผู้ ด้วยหรือไม่ครับแล้วแจ้งข้อกล่าวหายังฮะหรือออกหมายจับ
จากการสืบสวนสอบสวนนะครับเราก็ ในเคสนี้มีผู้ร่วมกระทำผิด ด้วยกัน3คนนะครับก็คือ มีในส่วนของทนายเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับซึ่งในส่วนนี้ เนื่องจากเขาถูกควบคุมตัวอยู่ ในคดีอยู่แล้วนะครับ ก็ผมขออนุญาตส่วนรายละเอียดของพฤติการในการทำผิดนะที่เกี่ยวข้องมันเป็นเนื้อหาในสำนวน เปิดเผยนะครับครับ
เข้าไปเกี่ยวข้องนานไหมครับเกี่ยวของทนายเนี่ยเข้าไปเกี่ยวยังไงพอเปิดเผยสักนิดได้ไหมฮะเพราะสังคมก็สงสัยว่าเข้าไปเกี่ยวยังไงพอจะเปิดเผยที่ไม่กระทบต่อสำนวนได้ไหม
ผมเชื่อว่าพฤติการที่เกี่ยวข้องก็มีที่ปรากฏเป็นข่าวอะไรอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าสื่อมวลชนก็คงทราบอยู่แล้วนะครับส่วนรายละเอียดลึกๆเนี่ยมันเป็นเนื้อหาในสำนวนจริงๆนะครับผมขออนุญาตสงวนไว้แล้วกันครับ ก็มันอยู่ในขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานของเราครับในขณะนี้เรามี พยานหลักฐานที่ตามสมควรที่จะขออนุมัติ ออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องตามนี้อยู่นะครับส่วนจะมีบุคคลอื่นอะไรอย่างไรบ้างเนี่ยก็ยังอยู่ในขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานของเรานะครับเรายังไม่ได้ตัดประเด็นอะไรทิ้ง นะครับก็ครับ
เงินเป็นใครบ้างครับ
ก็เป็นเนื้อหาในสำนวนนี้ครับครับขออนุญาตนะครับไม่ตอบครับ
แล้วมี พอจะเปิดเผยเรื่องนี้ได้ที่ไม่อยู่ในสำนวนนะ
ก็วันนี้ที่พูดได้ก็คือมีการจับกุมทั้งสองคนนะครับได้ที่บ้านพักนะครับ ย่านวังทองหลางนะครับพร้อมกับมีการตรวจยึด รถ นะครับจำนวน2คันนะครับรถปอร์เช่1คันรถเบนซ์1คัน นะครับแล้วก็มีการตรวจยึด ซิมโทรศัพท์แล้วก็สมุด ธนาคารนะครับซึ่งเป็นชื่อของบุคคลอื่น นะครับก็จะได้ตรวจสอบขยายผลต่อไปครับ
ครับก็ขออนุญาตเรียนนี้ฮะ โดยประวัติพื้นฐานของนายนุเนี่ยเขามีคุณแม่ที่ได้สามีชาวเยอรมันนะครับก็ไปอาศัยอยู่ที่เยอรมันตั้งแต่เด็ก ไปเรียนระดับมัธยม ต่อ ในระดับโพลีเทคนิคเยอรมันหรือถ้าบ้านเราก็ วิชาชีพชั้นสูงปวสเนี่ยฮะ ก็เรียนเกี่ยวกับในด้านของคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีความรู้ในเรื่องของคอมพิวเตอร์ไอทีมาตั้งแต่ระดับปวสก็คือระดับสูงกว่ามัธยมปลายนะครับ หลังจากเรียนจบที่เยอรมันเนี่ยก็ทำงานที่บริษัทคอมพิวเตอร์บริษัทไอทีที่เยอรมันเนี่ย2 ปีนะครับก็มีความรู้ทางด้านนี้มาแล้วก็มีความชื่นชอบ เกี่ยวกับเรื่องของคริปโต เคอเรนซีนะครับพวกบิตคอยน์อะไรพวกนี้มาตั้งแต่ตอนนั้น หลังจากทำงานเก็บเงินมีเงินทุนสักระยะหนึ่งประมาณ2 ปีก็กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยนะครับตอนที่เขากลับมาเนี่ยเขาก็ไปเปิดเว็บไซต์ ให้บริการนะครับดูภาพยนตร์ดูหนังต่างประเทศฟรี ซึ่งก็ชาวบ้านประชาชนก็เข้าไปเว็บไซต์นี้แล้วก็สามารถที่จะดู ภาพยนตร์ต่างประเทศได้ฟรี ก็เป็นที่มาของที่เขาเนี่ยถูกฟ้องนะครับถูกเจ้าของลิขสิทธิ์บริษัทภาพยนตร์ต่างประเทศเนี่ยฟ้อง เมื่อสักหลายปีก่อนนะครับ 6-7 ปีก่อนซึ่งในตอนนั้นเนี่ย ความเข้มข้นระบบการป้องกันอะไรต่างๆมันก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ พอถูกฟ้อง เขาก็หาใครสักคนที่จะมาช่วยเรื่องคดีเขาก็ search จนไปเจอทนายตั้มเนี่ยฮะ ทนายตั้มก็เข้ามาช่วยเรื่องคดีความก็ได้รู้จักคุ้นเคยกันมาตอนนั้น ส่วนเรื่องคดีเขาเนี่ยตอนขั้นตอนนี้ก็อยู่ในระดับที่ หลายปี เรื่องราวก็ประมาณนี้ครับ ตรงนั้นเนี่ยในส่วนของเราเนี่ยก็ไม่พบส่วนตัวเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยถูกเยอรมันดำเนินคดีครับเพิ่งมาถูกดำเนินคดีในประเทศไทยนี่แหละ เขาให้การมาเขาเล่าให้เราฟังแต่ว่าสิ่งที่เขาเล่าเนี่ยเป็นการพูดลอยๆมากเลยไม่มีพยานหลักฐานมาสนับสนุนเดี๋ยวทางนี้จะต้องสืบสวนต่อไปนะครับ ถ้าพบก็ขยายผลในส่วนนี้เพิ่ม ก็บอกเราอย่างเดียวว่าผมเนี่ยทำบิตคอยน์มานานนะ รายได้ให้ผมเยอะมากเลย แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะเป็นคำพูด ปากเปล่าภาษาบ้านเราคือพูดปากเปล่าไม่มีพยานหลักฐานมาสนับสนุนเลยนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะสืบสวนเพิ่มเติมนะครับ เขาบอกว่าเขาซื้อได้ราคาถูกแล้วก็ขายแพงก็นักเทรดนะฮะนัก trader ตัวยงเลย แต่ก็ไม่มี อะไรมาแสดงให้เห็นว่า trader ยังไงรายได้อะไรแค่ไหนยังไง เหมือนเดิมครับ ก็อย่างที่บอกนะอย่างที่บอกว่าไม่มีหลักฐานมาแสดงแล้วก็รายละเอียดเนี่ยเป็นเรื่องของสำนวนนะครับสำนวนที่กำลังดำเนินการสอบสวนอยู่ก็คงจะเปิดเผยไม่ได้อย่างที่ท่านผู้การได้แจ้งให้ทราบนะฮะ ก็ถ้าพยานหลักฐานไปบ่งชี้ไปถึง ส่วนไหนข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรก็ต้องว่าไปตามนั้นครับ ก็นะครับอย่างเคสทนายตั้มเนี่ย สื่อมวลชนหรือว่าพี่น้องประชาชนให้ความสนใจมากนะครับแล้วก็มีข่าว มีเบาะแส ไม่ใช่ว่าเบาะแสที่เราได้จะมีจากพี่น้องสื่อมวลชนอย่างเดียวหรือตามเพจต่างๆอย่างเดียวนะครับ แสจากพี่น้องประชาชนที่ไม่เปิดเผยที่ไม่แสดงตัวอีกเยอะ ซึ่งมีทุกๆประเด็นเนี่ยเราเก็บประเด็นแล้วก็ตรวจสอบทุกประเด็นนะครับถ้าไหนที่เป็นข้อเท็จจริงเปิดเผยต่อสื่อต่อสาธารณชนได้เราเปิดเผยแล้วก็นำเสนอนะครับแต่ส่วนไหนที่ บางส่วนก็ต้องเรียนตามตรงว่าบางส่วนก็ไม่เป็นข้อเท็จจริงเลยนะครับเรา ทุกส่วนเราตรวจสอบหมดนะครับอย่างเช่นประเด็นว่าทรัพย์สินเก็บไว้ซุกซ่อนที่ไหนอย่างไรเราติดตามสืบสวนอยู่ครับถ้าพบ ถ้าสรุปได้ความอย่างไรก็จะนำเสนอในส่วนต่อไปแน่นอนครับ ไม่เอาเงินยังไงนะฮะอีกทีเต็ม อ๋อทีนี้จะเข้าในเรื่องของสำนวนแล้วฮะจะเนื้อหาแล้วถ้าเปิดไปตรงนี้เนี่ยไม่น่าจะไม่ถูกต้องนะฮะท่านผู้การได้แจ้งมาแล้วนะครับเรื่องในสำนวน
หรือยอมรับหรือว่าปฏิเสธในข้อกล่าวหาคะ
ให้การปฏิเสธครับ ให้การปฏิเสธ ก็ในส่วนของการสอบสวนปากคำก็เดี๋ยวอยู่ระหว่างขั้นตอนนั้น ครับ ก็ต้องรอดูก่อนครับ ครับตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนที่กำลังจะทำการสอบสวนปากคำอยู่ครับ ก็อยู่ในขั้นตอนที่บอกครับเดี๋ยวขอสอบสวนก่อนตอนนี้เพิ่งจับมาเมื่อช่วงเช้านี้เองครับ
ครับ พี่ๆสื่อมีประเด็นคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้า ไม่มีนะครับ เดี๋ยว ลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเชิญทางผู้บัญชาพาพี่ๆสื่อมวลชนตรวจดูของกลางที่ตรวจยึดได้จากคดีเหมืองขุดบิตคอยน์ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เปล่าคุยประเด็นบิตคอยน์
ข้างล่างเปิดหน้าตรงรถนะ ถือไปแล้วภาพ ถ่ายภาพไปดูไปเรื่อยเดี๋ยวพี่ภาพไป สวัสดีนะครับสวัสดีคุณผู้ชมแฟนเพจในวันทุกท่านครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่เดิมครับสำนักงานตำรวจสอบสวนกลางนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย เป็นในส่วนการแถลงข่าวในส่วนของการทลายเหมืองขุดบิตคอยน์นะครับดัดแปลงมิเตอร์ลักกระแสไฟฟ้าเนี่ย ทำให้รัฐเสียหายกว่า10ล้านบาทนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งในส่วนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนำโดยทางด้านพันตำรวจโทสรันนะครับ แล้วก็พันตำรวจโทพงศักดิ์นะครับ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 5 นะครับบกป.ร่วมกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ภายใต้การอำนวยการของนายอุดมศักดิ์เต็มวงนะครับรองผู้ว่าการ สายงานปฏิบัติการระบบไฟฟ้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับและก็นายปานทอง ถิ่นสถิตนะครับ ผู้ช่วยผู้ว่าการปฏิบัติการระบบไฟฟ้านะครับปฏิบัติการโครงข่ายระบบไฟฟ้า ได้ร่วมกันตรวจค้นนะครับบ้านต้องสงสัยในพื้นที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานี จำนวนทั้งหมด9หลังนะครับตามหมายค้นของศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับรวมยึดของกลางเนี่ย เป็นเครื่องขุด เหรียญสกุลเงินบิตคอยน์นะครับ ซึ่งกำลังถูกเปิดใช้งานอยู่ณขณะเข้าตรวจค้นนะครับจำนวนทั้งหมดเนี่ย111เครื่อง แล้วก็มี คอมพิวเตอร์นะครับตั้งโต๊ะพร้อมจอภาพจำนวน7ชุดนะครับ อินเทอร์เน็ตเราเตอร์นะครับ10ชุดแล้วก็เครื่องมอนิเตอร์ไฟฟ้าซึ่งถูกแก้ไขดัดแปลงจำนวน10เครื่องนะครับได้ขออนุมัติ หมายจับนะครับแล้วก็จับกุมผู้ต้องหาจำนวน2รายนะฮะ นายณัฐพงศ์นะครับขออนุญาตสงวนนามสกุลนะคุณผู้ชมอายุ30ปีครับนายอาทิตย์อายุ30ปี ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนนะครับ กล่าวโดยพฤติการครับก่อนการปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีนะครับว่ามีบ้านต้องสงสัยเป็นอาคารพาณิชย์จำนวนหนึ่งหลังซึ่งมีชายวัยรุ่น เช่าไว้โดยไม่มีผู้เช่าอาศัยอยู่นะครับแต่มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ มีกล้องวงจรปิดเนี่ยไว้บริเวณรอบบ้านนะครับทำให้สงสัยว่าอาจจะใช้การติดตั้งเครื่องซิมบ็อกนะครับคนร้ายของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้สำหรับดัดแปลงสัญญาณโทรศัพท์ ไปหลอกลวงผู้เสียหายนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนครับจึงได้ลงพื้นที่ดำเนินการสืบสวนในทุกมิตินะครับจนทราบว่าผู้เช่าเนี่ย คือนายณัฐพงศ์ แล้วก็ นาย ณัฐพงศ์นะครับอายุ30ปียังได้เช่าอาคารพาณิชย์แล้วก็ติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้โดยไม่มีผู้เช่าอาศัยอยู่นะครับ ในลักษณะเดียวกันอีก6ที่นะครับ และยังเป็นเจ้าของบ้านเดี่ยวนะครับอีก2แห่งรวมทั้งสิ้นเนี่ย9ที่นะฮะ จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายณัฐพงศ์ครับพบว่ามีธุรกรรมที่ต้องสงสัยในห้วงเดือนมกราคม66ถึงกันยา67นะครับมียอดเงินหมุนเวียนกว่า40ล้านบาท จึงเชื่อว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนะครับ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะครับ เพื่อตรวจสอบการใช้กระแสไฟฟ้าของบ้านต้องสงสัยนะครับ ก็ผลการตรวจพบว่าบ้านดังกล่าวมีปริมาณการใช้ไฟฟ้าสูงผิดปกตินะครับ ซึ่งสอดคล้องกับค่าไฟฟ้าในแต่ละเดือน จึงน่าเชื่อว่ามีการลักลอบดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้าเพื่อลักกระแสไฟฟ้า และนำไปใช้เปิดการทำงานของเครื่องขุดเหรียญสกุลเงินดิจิตอลหรือบิตคอยน์นั่นเองนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ชุดตรวจค้นจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีออกหมายจับบ้านต้องสงสัยทั้ง 9 จุดนะครับ ต่อมา วันที่ 7 ครับ จึงได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะฮะเข้าตรวจค้นบ้านต้องสงสัย 9 จุด ผลการตรวจค้นพบว่าบ้านทั้ง 9 หลังมีการดัดแปลงนะครับ เพื่อติดตั้งเครื่องขุดสกุลเงินบิตคอยน์นะครับ พร้อมระบบระบายความร้อนโดยพบเครื่องขุด สกุลเงินดิจิตอลบิตคอยน์เนี่ยกำลังเชื่อมต่อกับระบบไฟฟ้าของบ้านแต่ละหลังนะครับ ถูกเปิดใช้งานขณะเข้าตรวจค้นด้วยนะครับ ส่วนนี้นะครับผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ ก็ตรวจสอบพบข้อมูลราคาความเสียหายนะครับ จากการตรวจสอบ การใช้ไฟฟ้านะครับ หากพบว่ากระแสไฟฟ้าดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเครื่องขุดบิตคอยน์ของกลางจำนวน 111 เครื่องจะต้องเสียค่าไฟฟ้าเดือนละประมาณ 1 ล้านบาทนะครับ ทั้งนี้พบว่าคนร้าย ได้ก่อเหตุมาแล้วเป็นระยะเวลา 1 ปีคาดการความเสียหายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านบาทครับคุณผู้ชมครับ ครับและนี่ทั้งหมดก็คือความเคลื่อนไหวสำหรับสำนักงานตำรวจสอบสวนกลางของเรา ครับคุณผู้ชมครับ ส่วนเรื่องที่น่าติดตามอีกหนึ่งเรื่องครับคุณผู้ชมครับสำหรับ ในคดีทนายตั้มนะครับ ซึ่งตัวละครอีกสองคนที่มีชื่อนุกับสานะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ได้จับกุมตัวทางด้านนุกับสามาที่สำนักงานตำรวจสอบสวนกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้นะครับณขณะนี้เนี่ยตำรวจอยู่ ในส่วนของการควบคุมตัวเพื่อ สอบปากคำนะครับ ก็มีประเด็นเกิดขึ้นมานะครับในส่วนนี้การรวบตัวผัวเมียนะครับ ในส่วนของการ ขุดบิตคอยน์นะครับ ซึ่ง เป็นคนสนิททนายตั้มเนี่ยนะครับ ตรงนี้ฝากคุณผู้ชมด้วยติดตามกันด้วยนะครับ ในส่วนของวันนี้นะ ไหนอะ วาง ไหนที่พลอยส่งมาอยู่ไหน
แป๊บ ของทนายตั้มไหม ของอีกเมื่อเช้าใช่ไหม พี่บอกหนูลบหนูก็ลบแหละ
เอาละครับคุณผู้ชมและนี่คือความคืบหน้าสำหรับสำนักงานตำรวจสอบสวนกลางของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยว ความคืบหน้าในส่วนของคดีทนายตั้มกับเงิน39ล้านบาทนี้จะเป็นเช่นไรฝากคุณผู้ชมรับชมติดตามกันด้วยนะฮะ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านติดตามรับชมรับฟังครับขอบพระคุณทุกกำลังใจฮะทุกการแชร์ทุกคอมเมนต์ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สำหรับ New One Life ในช่วงหน้า สวัสดีครับ